สไตล์การแต่งสำหรับ Everest นะคะ แค่จัดทรงเปลี่ยนล้อยางเปลี่ยนโช้คหนึ่งชุดแค่นี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานแบบคุ้มค่าแล้วค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเบลพาชมรอบคันกันก่อนเลย ตัวรถคันนี้นะคะคือรุ่น Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มและคุ้มค่ากับราคาค่าตัวของเขาที่จ่ายไปมากๆค่ะ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะคะ ได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวพาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยมีระบบตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ตัวกล้องด้านหน้านะคะ ในการเปลี่ยนกระจังหน้ายังสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ คันนี้เราเสริมหล่อด้วยกระจังหน้า FORD ตัวหนังสือสีดำเงาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาวด้านบน สาม จุดค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ สำหรับด้านล่างของรถคันนี้นะคะ นอกจากจะเสริมหล่อในส่วนของตัวกระจังแล้วเราติดชุดแต่งค่ะ คันนี้เราเลือกใช้ชุดแต่ง เอ เค ซี วี หนึ่ง ค่ะ ชุดแต่งอันนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์เอกลักษณ์พิเศษค่ะ เขามีมิติที่แนบไปกับตัวรถนะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถค่ะ โคมไฟหน้าของคันนี้ค่ะ มองข้ามไปไม่ได้ที่เห็นว่า smoke smoke แบบนี้เรามีการติดฟิล์มให้กับตัวโคมนะคะ ก็เพิ่มความหล่อความดุดัน แล้วก็ป้องกันในส่วนของตัวริ้วรอยที่จะเกิดกับโคมไฟหน้าด้วยค่ะ ในเรื่องของการจัดทรงนะคะ เราสามารถเลือกจัดทรงได้หมดสำหรับคันนี้ เขาเปลี่ยนในส่วนของตัวโช้คค่ะ เป็นโช้ค Profender รุ่น Mono สองจุดศูนย์ นะคะ สามารถปรับความนุ่มหนืดได้ถึง แปด ระดับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนโช้ค ในเรื่องของการเปลี่ยนโช้คนะคะเบลต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเปลี่ยนโช้คเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ แล้วก็การใช้งานของตัวยางเนี่ยยืดอายุการใช้งานได้ยาวมากขึ้นค่ะ ข้อดีอย่างแรกเลยนะคะ เปลี่ยนโช้คเนี่ยได้ในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะสามารถยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้น มั่นใจในการขับขี่มากขึ้นค่ะ ยิ่งเวลาที่เราใช้ความเร็วนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนเลนกระทันหัน หรือแม้แต่โค้งหักศอกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยเพิ่มนะคะ ความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของความนุ่มนวลด้วยค่ะ เวลาที่เราขับรถไปถนนที่ทั้งเรียบหรือขรุขระ ตัวโช้คเนี่ยเขาซับแรงกระแทกนะคะ ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยไม่มีอาการกระเด้งกระดอนค่ะ ส่วนล้อยางนะคะ คันนี้เราจัดทรงใหม่ค่ะ เป็นยางโตโยสเปคแบบ อาร์ ที นะคะ ตัว อาร์ ที ก็จะเป็นดอกยางขนาดใหญ่นะคะ สามารถขับได้ทั้งถนนเรียบ แล้วก็ถนนขรุขระนะคะ และได้ในเรื่องของความหล่อด้วย สำหรับเรื่องเสียงเนี่ยก็ไม่ถึงกับดังนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของตัวดอกยางของ อาร์ ที แล้วก็เป็นแบรนด์โตโยเนี่ยไว้ใจได้ค่ะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ ใส่เป็นล้อเบานะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ซึ่งเลือกโทนสีเป็นแบบดำเงานั่นเองค่ะ ก็เป็นสไตล์ของ Everest ปัจจุบันนี้เลยนะ ก็จะฮิตแต่งแบบนี้ค่ะ ด้านข้างคันนี้เน้นเป็นแบบ clean ๆนะคะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยที่มากับรุ่นรถคือมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบ Blind Spot ค่ะ ช่วยมองจุดอับนะคะ เวลาที่เราขับรถแล้วเราไม่เห็นจุดอับด้านข้างนะคะ ก็มีระบบช่วยเตือนค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะคันนี้เราก็ติดชุดแต่งด้านหน้าด้านหลังให้นะคะก็ เอ เค ซี ทั้งเซ็ตค่ะก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถแล้วก็มีปลายท่อด้านหลังเนี่ยซึ่งมันเป็นปลายท่อแบบหลอกนะแต่ว่าทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมานะคะเป็นเซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่กับกันชนท้ายนะคะค่อนข้างจะเนียนมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะสามารถเปิดปิดด้วยรีโมทได้ด้วยนะคะแล้วก็เรามีการรมดำนะคะหรือติดฟิล์ม smoke ให้กับโคมไฟท้ายของรถคันนี้ค่ะก็ด้านในเนี่ยก็มีระบบความปลอดภัยครบครันนะคะตัวเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะจอตรงกลางจอเรือนไมล์นะคะเป็นจอขนาดใหญ่รองรับระบบ Sync โฟร์ เอ ค่ะสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถนะคะที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของฟังก์ชันระบบความปลอดภัยแล้วก็เป็นรถสำหรับครอบครัวคันนี้เป็นทางเลือกค่ะพี่ๆท่านใดสนใจทักหาเบล ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ